ชีวิตสามฤดูสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมมายืนอยู่ใน ไร่เชิญตะวันอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เป็นสวนของทะเลสาบครับ ดูสิครับ ข้างหลังนะครับ เหมือนมันเป็นฮิลเป็น บึงเล็กๆ เป็นฮิลขึ้นไป เริ่มมีบ้านคนมาปลูกอยู่นะครับ โห บรรยากาศดีมากครับ ดูสิครับ นี่คือหน้าแล้งครับ น้ำจะแห้งครับ แทบจะเห็นก้นบ่อเลยครับ นี่ คือบางทีถ้าเราอยากจะหลีกหนีความวุ่นวายอะไรมากๆนะครับ เราก็แค่มา สถานที่แบบนี้ครับ คือมันนั่งในที่เงียบๆ ฟังเสียงนก ฟังเสียงสัตว์ ฟังเสียงลม ฟังเสียงต้นไม้ คือ นิ่งๆเลยครับ เหมือนกับเมื่อกี้ครับ รูปเณรที่เราผ่านมาครับ คือ ลองปิดปาก ปิดตา ปิดหู คือลองแบบ ไม่รับรู้เรื่องราวอะไรสักอย่างสักชั่วระยะเวลาขนาดหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดความสงบครับ เราก็จะเกิดสมาธิเล็กๆ เหมือนกับปล่อยวางเรื่องที่เรายึดติดอยู่นะครับ มันก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ และคือได้ธรรมชาติบำบัดครับ อยู่ท่ามกลาง location สวยงาม บรรยากาศดี อากาศดี เนี่ยครับ สุดยอดครับ คือชีวิตคนเราไม่ต้องอะไรมากครับ เท่านี้จริงๆครับ แต่ขอกาแฟสักแก้วด้วยก็ดีนะครับ